ต้นไม้สูง พระอาทิตย์ส่อง แสงเป็นทางเห็นแล้วสวยเนาะทุกคน แสงแดด สวัสดีค่ะทุกคนแม่จ๋าพาเพลินค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้นะคะทุกคน แม่จ๋าพาทุกคนมาชมธรรมชาติกันอีกแล้วนะคะ พวกเราจะเป็นคนรักธรรมชาติ <laughs> รักธรรมชาติไปด้วยกันนะคะ ก็คือก็จะโพสต์ ธรรมชาติสวยๆงามๆให้เพื่อนๆได้ดูบ่อยๆนะคะ ทุกคนวันนี้แม่จ๋าอยู่ที่ ที่ยังอยู่ที่เยอรมันนะคะ ก็เป็นป่านะคะ ป่าที่เป็น เขาเรียกว่าอะไรเดินออกกำลังกายนั่นแหละนะคะ ก็เป็นป่าที่เขาอนุรักษ์ไว้แล้วก็ ทำให้คนเดินออกกำลังกายชมธรรมชาติที่สวยๆงามๆนะคะ วันนี้แม่จ๋าก็พาทุกคน มาเดินด้วยกันนะคะ แล้วก็ชมวิวทิวทัศน์สวยๆจากธรรมชาติสวยๆไปด้วยกันค่ะ นะคะ ตอนนี้แม่จ๋าก็อยู่ อยู่ค่อนข้างสูง กว่า เป็นเนินสูงนะคะ มองไปอีกด้านหนึ่งก็จะเป็น ทะเล นะคะ ต้นไม้มีแต่ต้นสวยๆสูงๆทั้งนั้นเลยทุกคน ต้นสวยๆต้นสูงๆเขาก็อนุรักษ์ไว้เหมือนกันนะคะ เขาก็อนุรักษ์ธรรมชาติ อนุรักษ์ต้นไม้นะคะ ความอุดมสมบูรณ์ยังมีเยอะนะคะ ดูความสูง นั่นเป็นถนนที่ ที่แม่จ๋าเดินขึ้นมาเนาะ สูงมองไปด้านนู้นก็จะเป็นทะเลนะคะ ก็จะเป็นทะเล เข้าป่าแล้วก็สดชื่น สบาย ผ่อนคลาย <laughs> ใครว่างๆนะคะ วันนี้มาเดินด้วยกันกับแม่จ๋านะ มาสูดอากาศบริสุทธิ์มาผ่อนคลายพักผ่อนสมองนะคะ เหนื่อยจากการทำงาน เหนื่อยจากปัญหาอะไรต่างๆ ก็มาเดินพักผ่อนรีแลกซ์สมอง นะคะ นายแบบเรานะคะ นายแบบกิตติมศักดิ์ <laughs> ต้นไม้สูง พระอาทิตย์ส่อง แสงเป็นทางเห็นแล้วสวยเนาะทุกคน แสงแดด Let's go. ค่ะทุกคนนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ ขอบคุณทุกๆคนมากๆนะคะ ที่เข้ามารับชมช่องแม่จ๋าพาเพลินนะคะ เข้ามาเป็นกำลังใจช่วยกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้แม่จ๋าด้วยนะคะ แล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ติดตามแม่จ๋าไว้ด้วยนะ สวัสดีค่ะ